สวัสดีครับ สวนน้อยนาที่อิสราเอล วันนี้มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยคอก นี่ครับ ใส่ ต้นละสองตะกร้า ใส่ตรงสายน้ำ ใส่ตรงรูครับ นี่มันมีพนักงาน พนักงานใส่ครับ ใส่ตรงรูครับ รูน้ำหยดนี้ห่างห้าสิบเซน ใส่แล้วดึงสายขึ้นนิดนึง นี่ครับ นี่ครับ ใส่สามจุด เอาใส่ตรงที่ รูน้ำหยดที่ใกล้ต้นที่สุดครับ ส่วนนี้เดือนกรกฎาคมครบสามปีครับ ส่วนนี้ ส่วนน้อยหน่า ต้นโตไวมาก ทำเป็นระบบน้ำหยดครับ แต่ฝั่งโน้นเป็นสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์